ทีบนับไม่เคยเจอ บอกแล้วระวังเตะขาเตะขา ไปให้เขาเตะขากัน
บรรยากาศหลังเกมครับก็ท่านเพื่อนสังเกตมันจะมีลูกที่โดนเตะขารัวๆแหละจังหวะหนึ่งแล้วก็
บอกแล้วเขาก็จ้องเตะขา
ลูกเสียเหมือนกันลูกหนึ่งก็คือโดนถีบล้มลงไปถีบล้มลงไปแล้วกรรมการนับ ก็อาจจะดูจากสถานการณ์ความที่โดนก่อนหน้านี้นะดูจากลูกที่โดนก่อนหน้านี้ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายครับ เป็นกำลังใจให้คนแพ้ครับยินดีกับคนชนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศตอนนี้บอกก่อนเลยว่าค่ายเชฟอะเหลือประมาณสัก3 คนเขาบอกงี้ นะครับ ดูครับ บรรยากาศหลังเกมนะครับ มีโดนเตะก่อนโดนเตะแล้วก็ตามไปลูกปิดเกมเนี่ยจริงเป็นครั้งที่2นะครับก็คือสับศอกครับ สับศอกยก2ก็ลงไปเลยครับแล้วก็กรรมการไม่ได้นับแล้วครับ
ของหมา
อย่างนี้ตื้อพูดก่อนมันไม่ได้คู่ชกมือ
ครับ
นะ แล้วไม่มีเจ็บไม่มีอะไรนะ พักละวันหนึ่งครับ พักพรุ่งนี้วัน
พักวันหนึ่งใช่ไหม
มึงไปปั้มมึงปั๊มปี้นะ
เฮียให้ไปกอดเมียหน่อยดิโอ้
ก็คืนพรุ่งนี้ไปคืนนี้กับพรุ่งนี้ไปก่อนเลย
โอ้ครับครับครับ
เพราะมันไอ้หนิงมันมีรายการมาช่วยหนิง
ครับใช่ครับใช่ครับ
นะหนิงนั่นไอ้
ผมไม่เข้าข้างอะไรเงี้ยผมพูดเล่นไปงั้นไอ้ผมไม่ออกนอกหรอก
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน ว่าไง
โอเคสวัสดีครับได้ยินว่าในค่ายเชฟบุญธรรมตอนนี้เหลือนักมวยอยู่กี่คน
ก็เหลือพวกเพื่อนๆฝรั่งที่มาซ้อมด้วยครับ
ฝรั่ง ถ้าเป็นนักมวยไทยของเราที่เป็นลูกหม้อเหลือประมาณกี่คนครับ
ชิงป่ากูอยู่นะ
ก็ 3-4 คนครับ
3-4 คนได้มีนี่
เดี๋ยว ออกไปแล้วกูออกไป
หนึ่งบน
พอดีเลยครับปั้มกัน
สยาม
แล้วก็3 คนเลย
พอดีเลย พอดีเลยแข็งแรงพอแล้ว
โอ้โห แล้ว <laughs> ก็มีเทรนเนอร์
กิน
โอเคครับ
กาโต้
เป็นไงบ้างพี่ชัยวันนี้
ก็ผมก็
ช่วงประมาณ4 โมง 4 โมง
ตั้งใจครับตั้งใจ
5 โมง 5 โมง
ผมก็ไม่ประมาท
ตั้งใจ
แล้วกูออกไปนี่ไปตัดผม
น้องเขาด้วยครับ ครับ ก็หนัก ก็ไม่ประมาทครับ
ไม่ประมาทเพราะว่าตอนแรกนี่ยกแรกเขาก็เหมือนกับท้าชนเราเหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับ
ท้าชนเราเหมือนกันจริงๆเรื่องสภาพ้ร่างกาย
ต องยกเครดิตให้เฮียครับเฮีย ติวก็อย่าใจร้อนเลย
อ๋อ
เมื่อกี้ใจร้อนเกิน ไปเร็วเหมือนกัน
เพราะเราก็ชอบแบบนี้อยู่แล้ว
ครับผม
นะครับไปนี่เฮียบอกว่าอย่าใจร้อนค่อยๆค่อยๆดูเขา
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับเลือกออกเหมือนกัน
ใช่ครับเพราะว่าเขาเดินหาเราอยู่แล้วครับ
มีโอกาสก็เตะจังหวะนั้นก็เตะขารัวๆไปมันสัก5 ทีแล้วก็ตามไปมีหมัดมีถีบ
ครับ
นะครับ
มีมาพิธีมีสอบก็เตรียมมาครับเตรียมมา
เตรียมลูกอย่างนี้มาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเอาฝาก FC แฟนคลับหน่อยเป็นไงบ้างช่วงนี้ค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรม
ขอบคุณแฟนคลับเชฟบุญธรรมทุกคนครับก็จะตั้งใจทำให้มันออกมาดีที่สุดครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามครับ
โอเคครับผมมากครับเฮ้ยเฮียครับพูดถึงค่ายมวยศิษย์เชฟบุญธรรมตอนนี้หน่อยเหลืออะไรยังไงบ้างครับ
ครับก็เรียกว่านักมวยศิษย์บุญธรรมมวยนี้พวกนักมวยระดับใหญ่ๆก็ยังซ้อมอยู่ที่ ซอย88อ่อนนุช
ยอนุช
ส่วนมวยตัวเล็กๆอาจจะไปซ้อมดูทางจ่าสิทธิ์ที่หัวหิน
อ๋อเพราะว่าก็เนื่องด้วย การปั้มการซ้อมมาเนาะ
ครับครับเพราะว่ามวยเล็กๆมันก็ช่วยพวกนี้ไม่ได้พวกนี้เขาพวกใหญ่ๆมีพันพยัคฆ์
ใช่ครับ
มีดีดีเด็ดมีหนึ่งอุบลมี10,000
อ๋อ 10,000ก็เข้ามาซ้อมแล้ว
ครับ ครับ ทีนี้มีพวกเกมต่อยต่างประเทศ
อ๋อแล้วถ้าไอ้พวกตัวเล็กๆไอ้พวกบุญหลายพวกนั้นก็ไปซ้อมที่มันพอดีกัน
ครับครับ
นะครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
นี่ครับ